วันนี้พลตำรวจโทจิรภพ ภูริเดช ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ได้จัดงานแถลงข่าวความสำเร็จในปฏิบัติการ Stop Cyber Corruption ที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ หรือปปท สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช และสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน หรือปปง และเจ้าพนักงานธนาคารกรุงไทยโดยปฏิบัติการดังกล่าวได้จับกุมเจ้าพนักงานสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ ห้า จังหวัดทั่วประเทศ โดยพบว่ามีเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินและบัญชีของหน่วยงาน ได้ยักยอกเบิกถอนงบประมาณของหลวงไปใช้จ่ายส่วนตัว สามารถติดตามจับกุมผู้กระทำผิดได้ เจ็ด ราย ในอบต.นินเพชร จังหวัดนครปฐม อบต.หนองหัวโพ จังหวัดสระบุรี อบต.ห้วยยายจิ๋ว จังหวัดชัยภูมิ อบต.โคกหลาม จังหวัดศรีสะเกษ อบต.ขาเขลียง จังหวัดนครศรีธรรมราช รวมทั้ง ห้า แห่งมูลค่าความเสียหายประมาณ ยี่สิบสาม ล้านบาท และเมื่อรวมกับก่อนหน้านี้ที่ได้ดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ และเจ้าหน้าที่อบต.วังโพรง ซึ่งทั้งสองแห่งได้ยักยอกเงินรวมกว่า ห้าสิบเก้า ล้านบาท ทำให้มีมูลค่าความเสียหายทั้งหมดกว่า แปดสิบ ล้านบาท โดยผู้ต้องหาทั้งหมดจำนนด้วยหลักฐาน และให้การรับสารภาพ
เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบเรื่องประมาณนี้นะครับ ช่วยอย่ามักง่ายนะครับ หรือคือทำตามรูปแบบที่เขากำหนดไว้นะเพื่อความปลอดภัยนะครับ สุดท้ายพอมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยมันก็ความผิดก็จะมาถึงตัวท่านด้วยนะครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยสมมติเขาใช้ user password ก็อย่าไปให้ใครนะครับทำเองนะครับ แล้วก็ตรวจสอบตามขั้นตอนกระบวนการนะครับที่ที่ควรจะต้องทำ
ด้านนายกฤษ กระแสเวช รองเลขาธิการคณะกรรมการปราบปรามการทุจริตในภาครัฐกล่าวว่า การทุจริตการเบิกจ่ายงบประมาณของหน่วยงานราชการผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ดังกล่าว เกิดจากผู้ที่ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่กลับละเว้นหน้าที่ นำรหัสการทำธุรกรรมไปให้กับเจ้าหน้าที่ระดับล่างที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง และพบว่ามีการทุจริตในลักษณะเดียวกันมาอย่างต่อเนื่อง
คดีเยี่ยงนี้นะฮะแผนพฤติกรรมแบบนี้อย่างต่อเนื่องมาจนถึงเวลานี้เนี่ยยอดรวมที่เกิดขึ้นหลายครั้งหลายหนแม้แต่อบตเล็กๆเนี่ยประมาณสามร้อยกว่าล้านแล้วนะครับที่เห็นตัวเลขชัดๆและที่ยังไม่ชัดอีกที่ยังอยู่ในระบบอีกที่ยังปฏิบัติกันอีกที่ยังทำอยู่โดยที่ไม่มีความเกรงกลัวต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตว่าเราจะตามจับได้นั้นก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่เราจะต้องมาปฏิบัติการที่เกิดขึ้นทั้งห้าจุด
ด้านพันตำรวจโทสิริพงศ์ศรีตุลา ผู้อำนวยการกองปราบปรามการทุจริตในภาครัฐสองกล่าวว่า เจ้าหน้าที่รัฐที่ยักยอกเงินร้อยละเก้าสิบล้วนมีความเกี่ยวข้องกับพนันออนไลน์ และระบบนี้สามารถเบิกจ่ายได้ทุกที่ทุกเวลา โดยเบื้องต้นมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกว่า เจ็ดพันเก้าร้อย แห่งที่ใช้ระบบธุรกรรม เค ที บี Corporate Online ของธนาคารกรุงไทย และบางกรณีพบว่ามีการใช้ลูกจ้างเป็นนอมินีเพื่อโอนเงินให้เจ้าหน้าที่ระดับสูงขึ้นไปทั้งยังมีการตกแต่งบัญชีเพื่อตบตาเจ้าหน้าที่ และยังมีการตัดการแจ้งเตือนธุรกรรมที่เกิดจากการทุจริตออกเพื่อไม่ให้ผิดสังเกตด้วย
อบตท่านที่เห็นตามชาร์ตที่ผมทำให้ท่านดูจะได้เห็นว่ามันเป็นเรื่องของเจ้าที่ระดับหน้าจริงๆที่ได้รหัสไปจากผู้อนุมัติรายการหรือ authorizer ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นผอ.คลังหรือเป็นแม้แต่ตัวนายกอบตเองนะครับก็เป็นคนรับว่าให้รหัสกับลูกน้องไปเพราะฉะนั้นการทำรายการทุกรายการมันจึงเกิดจากคนคนเดียวนี้การทำรายการในการเบิกจ่ายเนี่ยเขาสามารถทำได้ทุกที่และก็ทุกเวลามันจึงทำให้การทุจริตเนี่ยมันเกิดได้ตลอดเวลา
อย่างไรก็ตาม พบว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้มีการวางระเบียบมาตรการในการเบิกจ่ายเงินทางระบบอิเล็กทรอนิกส์เพื่อป้องกันการทุจริตไว้แล้ว แต่เจ้าหน้าที่ไม่ปฏิบัติตามจึงเกิดการทุจริตขึ้น ซึ่งผู้มีส่วนเกี่ยวข้องจะมีความผิดทั้งทางแพ่ง อาญา และวินัย ธิดารัตน์วงศ์พจนี รายงาน